เหี้ยอะไรเดินวนจะหาวิธีหนีไอ้สัตว์จะหนีไง ไอ้ทุเรศหาจังหวะหนีไอ้เหี้ย
อะไรวะอะไรพอแล้วน้องไม่ต้องบอกแล้วบอกเขาไม่ต้องพูดอะไรแล้วเจอกูพอแล้วปล่อยเขาไปปล่อยมันไป
ฮัลโหลวอลแคนป้าวอลแคนป้า
อะไร เล่นไม่เป็นเล่นเลยน้อง
ไอ้ทุเล่ไปติดสามมันติดเบิร์ด
เล่นเลยเล่นไม่เป็น
หาวิธีหนีอ่ะเพื่อน
ไม่มีรถ
หาจังหวะที่เผลออ่ะเพื่อนเย่จังหวะที่เผลอเย่
จังหวะผิวจังหวะเนียนๆอ่ะ
จังหวะที่เผลอไอ้เหี้ยแต่กูบอกให้
พี่ตั้มเอาผมเข้าแคนหน่อยเด็พี่
QAT
รับพอแคนโซเย็นครับ
กูอยากโดนตีว่ะทำไงดีวะ
ไอ้เจ๊ไปดูดิเจ๊
อยากโดนสัก100 ใบว่ะเฮีย
รถไม่มีรถ
โลพี่เจเปิดโฟลเดอร์เพลงดิพี่
อะไรนะอะไร
เปิดเพลงรอเลยหาเพลงรอครับเดี๋ยวมูดวันนี้
ลูกแอดมีพี่เจลูกแอดมี
แต่แจ็คขึ้นแต่แจ็ค
อยากโดนตีไหมเจ๊ทำไงดีวะ
เอ้ยโปโลมานี่โปโล
ลูกแอดมี
สวยพี่
มาเพื่อ
ขอเพื่อนมาขอเพื่อนมา
100 ใบอ่ะไอ้เจ๊100 ใบเอาวะเจ๊100 ใบเอาวะ
อันไหนบอกไม่คุยครับ
อยากโดนว่ะ100 ใบเจ๊
ใช่แจ็ค
สวัสดีครับพี่เปาสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ชาย
สวัสดีครับ
รักพี่เปานะครับ
ครับผม
เอาไหมครับไปคุยสภาเลยไหมครับ
อะไรนะครับ
เอาไปคุยสภาเลยไหมครับเจ๊
อันนี้กลับไปกลับมาเลยคุยตรงๆหรือว่าไงครับอันนี้
เจ๊100 ใบเอาวะ
เจ๊พี่เจ๊พี่
สบายก็ได้เพื่อน
100 ใบเดี๋ยวพี่
ใครครับกับใครอันนี้
กับพี่อ่ะกับพี่ครับ
คุยกันเองหรือคุยกับพี่หรือคุยยังไงครับ
กับพี่ครับ
กับพี่ตัวส่วนตัวอย่างเงี้ยเหรอ
พี่เจสอะพี่
พี่เจ๊
ได้ไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
อ้าวไม่มีใครรับพี่ไปเลยพี่ไปผมไหม
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมีคนมารับพี่ครับ
ไปด้วยกันดีกว่าพี่
ไอ้เจส
ไปเถอะไปเถอะไปเถอะ
เดี๋ยวให้พี่เขานั่งแทน
ไปด้วยกันหน่อยพี่ไปด้วยกันหน่อย
เจสไปส่งพี่เขาหน่อยไปไปส่งพี่เขาหน่อยไป
ไม่ต้องส่งหรอกไม่ต้องส่งหรอกเดี๋ยวมีคนมารับไม่เป็นไรหรอก
ไปพี่มาพี่มา
ไปด้วยกันดีกว่า
นั่งด้วยกันพี่มา
ใช่
โอ้เดี๋ยวนี้พี่รังเกียจกันแล้วไง
พี่เปาแทงผมพี่เปาแทงผม
พี่เปารังเกียจกันแล้วไงพี่เดี๋ยวนี้พี่รังเกียจกันแล้วไง
ไปด้วยกันดีกว่าพี่ชายไปด้วยกันดีกว่า
แทงผมไปด้วยกันพี่
ไปด้วยกันไปด้วยกันครับ
เขาจะแทงกูแทงกู
หนึ่ง story หนึ่ง story
ไปเดี๋ยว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 
ไปด้วยกันดีกว่าพี่ชาย
ปาพี่เปาปาพี่
โอเคได้หนึ่งรูปได้หนึ่งรูปได้หนึ่งรูปแล้ว
พี่เบาพี่เบาเสียเหลี่ยมพี่เบา
ไม่มีปัญหาอยู่แล้วไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว จะถ่ายอะไรก็ถ่ายไปเถอะครับ
ไอ้เจ๊กลับไปสภาที่กูไปฟ้องสภาว่าเขาแทง
เออมัน 3M นะมันโดน 3M
3M 3M เจ๊ 3M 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 เจ๊ 3M 3M
นะพี่
ปัญญาอ่อนไอ้สัส
3M 3M เจ๊
3M นะพี่ไป
เอาดิกูเถียงสุดใจเดี๋ยวเอาดิ
3M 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 3M
3M นะพี่
กูเถียงสุดใจอะมาดิ
เอาเงินสด
3M นะพี่
กูเถียงสุดใจอะ
3M พี่ชายพี่ 3M พี่
กูเถียงสุดใจอะ
พี่เปาต้องใต้โต๊ะ2 ล้านเดียวพอพี่เปา
ส้นตีน
เหี้ย อาจจะไม่คุยกับเสียไม่ได้แล้วเหรอครับหรือว่าไงครับอันนี้
เอ้าก็คุยแล้วเขาจริงจังไงพี่ผมไม่อยากคุยกับคนจริงจังไง
ไม่มีใครก็จริงจังหรอครับคิดไปเองหรือเปล่า
พูดอะไรขนาดนั้นก็ไม่อยากคุยแล้วพี่
เฮ้ยไม่มีอะไรหรอ
พูดกันเกิน พูดไม่รักษาน้ำใจกันบ้างนาเลยพี่
เอาแล้วคุณคิดว่าคุณพูดรักษาใจพวกผมหรือเปล่าล่ะ
ตรงไหนพี่ผมคุยกับสภาครับทุกคำคุยกับเขาครับทุกคำ
แต่ในนั้นมันมีความแบบกวนตีนอยู่ครับ
เอ้าผมก็ตีนอะไรพี่
ผมพูดตรงๆนะผมอย่าโกรธผมนะ
เอ้า
มันมีความแบบกวนตีนอยู่อะครับใช่ครับผมเชื่อว่าทุกคนก็ดูออกครับทุกคนก็รู้สึก
ผมเป็นกวนตีนอะไรครับพี่ผมไม่ทำอะไรเลย
มันมีอยู่แล้วฮะมันกวนตีนอยู่แล้ว
พี่ผมจริงใจเสมอ
มันกวนส้นตีนอยู่แล้วอันนี้พูดตรงๆเลยอะอันนี้แบบพูดแบบจากใจเลย
มันคือครับทุกคำเลยนะครับพี่
ครับครับพี่เติร์ดครับพี่เติร์ดครับพี่เติร์ดครับครับคุยเลยจ้ะ
ฮะ
เปล่าครับผมเปล่าครับอันนี้บ่นกับเมื่อกี้พอดีมี คนข้างนอกพิมพ์มาครับก็เลยด่ากับเขาครับ
ด่าคนดูอ่ะพี่
ใช่ใช่ครับใช่ใช่โทษทีครับ ครับเดี๋ยวลงตรงนี้นะครับ
เยอะมากเยอะมากๆเลย
ส่งพี่เป้าหน่อยไหมส่งพี่เป้าหน่อยดิ
เองนะครับพี่
เดี๋ยวชูไปกันเดี๋ยวชูไป
เอ้ยน้องดูพี่ถือมาดิน้อง ดูพี่ถือมาดิ
เอาดีพี่เปา
เอาดีพี่เอาเลยเหรอ
เห็นแบบแรกปะล่ะ
บ้าไปแล้วไอเมลเพื่อนผมไม่ใช่เหรอนะ
ใช่ พี่เปาแก้วสุดเลย
ไอ้เจส เป็นแค่หมึกกลางทะเลจะมาสู้อะไรกับจระเข้แอฟริกาวะเพื่อนไปดีกว่าเพื่อนชิลไปดีกว่าเพื่อน
ต่อแล้วเปา
ด่าแล้วขับหนีนี่คือปกติใช่ไหม
ชิลครับชิลอยู่แล้วครับชิลอยู่แล้วชิลชิลชิลครับชิลชิลครับชิลชิล
กวิ่งตาม เฮ้ยเอา
ไม่ตาย
ไอ้เหี้ย
กินดิพี่ผมอยากกินนะพี่โตเกียว
เป็นแค่ปลาหมึกที่โดนอ่ะโดนกูแบบหมึกช็อตอ่ะเหี้ย เว้ยจะมาสู้อะไรกับจระเข้วะเว้ย
ไก่ดีกว่าพี่
อยู่ไก่ KFC วะ
อะไรรามเป็นไรเพื่อนราม
อยู่ไก่ KFC เพื่อน
รามเป็นไร
ไก่ KFC เพื่อน
พี่โตเกียวรถผมสี่คนในรถเนี่ย5 คนในรถอยากกิน KFC อ่ะพี่
บอกชุดจุใจอะชุดจุใจชุดจุใจ
เอาชุดจุใจอยู่บ้านเดียวกันพี่อยู่บ้านเดียวกัน